สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแลงๆเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็พบกับช่องบ่าวนันเนาะพี่น้อง เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อนี้แล้วเด้อพี่น้องชื่อช่องบ่าวนันเด้อบัดนี้ ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยช่วยเป็นกำลังใจ ให้ช่องบ่าวนันแหน่เด้อเนาะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งว่าลุงเพิ่นเฮ็ดกินหยังเนาะ เพิ่นมาแต่ซ่อนกี้แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้หยังเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันพี่น้อง ได้หยังไปซ่อนมื้อนี้
กุ้งกับปูพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
ได้หยังแหน่
ตอนนี้ฮัสซิมาลากับปูพี่น้อง
เออเฮ็ดลาบกะปูเนาะ
กุ้งเด้อ
กุ้งเด้บ่ได้แจ่วบ่
ปนเอาสิปน ปันกันครับ
ได้น้อยมื้อนี้เนาะ
ได้หน่อยเพราะเออสิปนเอาลากเอาพี่น้อง ลากกับปูพี่น้อง เป็นนับแรงมา
นี่บ่ช่องบ่นั้นก็ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย สองสามมื้อแล้วเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วเนาะ เปลี่ยนเป็นชื่อช่องชื่อบ่าวนันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สิคือสิเอาชื่อนี้แหละชื่อนี้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปหน้าคลิปต่อไป ถ้ามีคนเบิ่งหลายเราช่องเราก็สิผ่านไวเนาะ ช่วยสนับสนุนสนุนแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
น้อยเดียวนี่ ลากกับปู
<laughs> ได้น้อยเนาะ
ลากกับปูให้พี่น้องบ่งพี่น้อง
กะปูเนาะ
พี่น้องเคยกินลากกับปูพี่น้อง
เปลี่ยนแนวกินพี่น้องกินแต่เขียดหลายเนาะ
นี่
ไปซ่อนฮวกแต่บ่ได้เนาะเพิ่นว่าได้กะปู
ธรรมชาติพี่น้อง <coughs> ชาวนาธรรมชาติ
หลายคู่หลายคนเพิ่นว่า อยากให้เว้าเสียงดังๆเนาะพี่น้อง ก็สิพยายามเด้อพี่น้องเอ้ย กินหยัง
บายดีพี่น้อง
หิวข้าวแรงบ่
หิวข้าว
อืม ก็กินทรงอยากก็ดอกซั้นดอก
ไปเป็นตากล้องให้ซาจ่อยหิวข้าวพี่น้อง
โอ้ยอาหารก็เก่าๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นหิวข้าวแรงเนาะ
อาหารตอนเที่ยงพี่น้อง
เพิ่นก็เลยกินเนาะ ขออภัยเด้อพี่น้องที่ถ่ายให้เบิ่งแบบนี้เนาะ อ่ะให้เบิ่งส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาฮอดขั้นตอนนี้แล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังสิลาบพี่น้องเอ้ย แจ่วใส่นำหลังเลยเนาะ
อือ
อ๋องมันนี่เฮ็ดบ่ได้ จี้ แซ่บเด้อนี่
เจ้า
จี้กินกับข้าวนี่ อากาศมื้อนี้ปกติดีพี่น้องเอ้ยบ่มีฝนก็บ่ตกเนาะฟ้าก็บ่ฮ้อง คอยลงไปทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย
ลาบกะปูพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเลยเนาะ เบิ่งใกล้ๆโลดพี่น้องเอ้ย
ปูดิบพี่น้อง
นำเสนอแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
พี่น้องเคยกินบ่พี่น้อง
เฮาก็สิได้กินนำเพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้อง ลาบกะปู
จะมากินกันนะพี่น้อง
แต่เก่าเคยแต่ป่นแต่แจ่วเนาะ นี่เพิ่นมาเฮ็ดลาบนะพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำร้อนเด้เนาะ
เออ
อืม
เอาพักพี่น้อง
กล้องก็จักแจ้งบ่แจ้งเนาะพี่น้อง เห็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
หั่นครับ ห้ามมีกับพี่น้อง
บอกพี่น้องหน่อย ใส่ผักหอมแล้วบ่นี่
เออ
อืม
ขอโทษขออภัยพี่น้องเฮ็ดบ่ สุภาพ เฮ็ดแบบมันง่ายซะพี่น้อง
เด้ล้างสะอาดแล้วเด้
ไปแต่ว่าแรกๆว่าช้าลงไปนอนน้ำมันเป้งบ่ ไปหนังย่ามเป้งเป้งไปเลย
ใครเป็นหยัง
เป้งก็ไปอันเงี้ยงที่สี่น้ำแม่แม่ที่
ได้บ่
ละลายได
ว่าเราไปบ่คนแรกเจ้าดิ
กระแบะอันนี้เนี่ยเต็มแล้วนี่
พักก่อนนะ
ยีไปทางไหน
อันใส่หมอ
นี่สิเป็นกุ้งเนาะพี่น้อง
กุ้งตัวน้อยๆพี่น้อง
กุ้งก็ได้น้อยเนาะ
ให้เขาอีนี่นี่ก็สอน
ไปมื้อนั้นได้หลายเด้ไปมื้อนั้น
ปลาซิว
เขาอีอ่อนผัดอีอ่อนแต่ยาก
ฝนตกแล้วบ่หลายเนาะบัดนี้
โอ้น้ำลาย
ลกบาทเดียวกับพ่อกินนี่ว่าอันเมียบักเจ้ยนะมันสอนเอาไปขายปานอีแต่ข้าวนั่นแหละ
เออ อืม อืม เลือกพี่น้องเอาภาษี
กับมึงตามแล้วแล้วก็บ่ตามเฮยกุ้งก็ได้ปล่อยลงโลกใส่น้ำปลาแดกปลาดากแล้วก็ได้ ก็ว่าไปเลยเด้น้ำปลาดากปลาดิไปเลยเด้
ว่า มันมันหลายๆบ่แบ่งกันน้ำได้น้ำเดียวก็เลย แบ่งกันตำปนกัน
ไปก็ค่อยกอง
อืม จะแบ่งกับปูแหน่กับกุ้งแหน่ ได้บ่หลายก็เริ่มละแบบเดียวกัน
กูเด้อกบอะไรกบช้าโตฮะกูสิจะได้เลยกินนะกูบ่ทันดังไผ่สั่งเขาอีเขาก็ไปเอาบอกเอาแบบ
เออ นะก็เป็นยังพี่น้อง
เอาอันปูนเอาปีน กูอยากเห็นกูก็เห็นกูเห็นกูก็นอน กินแต่ได้มันใจมากนี่
ถ้า เลือกกุ้งพี่น้องเอ้ย
กุ้งเหนียวลงบ่
เฮาสิ <coughs> แบกไปให้ป้าก็เริ่มบ่ได้ป้าก็เริ่มบ่ได้กินซะพี่น้อง
ป้าตัวใดป้าแหละนี่
บ่ได้ปลานวล บ่ได้พี่น้องบ่ได้ <laughs> เราเป็นลำหนักกับพี่น้อง ย่าง
พออย่างชอบ
บ่ได้พี่น้องเอ้ยได้น้องเดียวซะไปให้หัวหน้าซะเว้ย กินเองซะว่าเออ ไปใส่
หากับเขาวอะ
เออ
ผมมีหยังกิน
<laughs> บ่าวไก่เพิ่นมาเยี่ยมยามเนาะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
สวัสดีสุขุมสุขคนเด้อ อ่า ไก่ออกมาซื้อกับเขาวพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้สิได้อิหยัง ของช่องนั้นๆบ่นี่ อ๋อนี่ได้กับเฟฝากติดตามเอ่อ
เปลี่ยนแล้วบัดนี้
ช่องเพิ่นเด้อพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดเป็นบ่าวนันแล้วบัดนี้
บ่นั่นบ่
เออ
อืม
สิยาสิเป็นชื่อครั้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เปลี่ยนเลยบัดนี้
แม่นบ่
<laughs>
<laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เปลี่ยนหลายเทื่อแล้วเนาะ
เอ่อมีหยังเอ่อที่ผิดพลาดประการใดก็ติชมกันได้นะพี่น้อง ไม่ใช่มากมื้อนี้
สอนคำแรกก็สอนลาย
ฮะ
มันมันจะสอน
อืม
ก็สิไปให้ตัวกับกับบ่อยเว้ยมันนอนเดียวว่ะกระเทินว่ะ
เออ ไปสอนกับไผนี่
น้องสาวกับ บ่
น้องสาวกับไผ เออ ได้ซำนี้
เออ
โอ้ย
ลากกับปูได้เลย
ไปใส่เฮ้ย
ติดตามเองเหรอ
ติดตามแล้ว
<laughs>
โอ้ยหลวกบ่ติดตามดีวะ
เอ็นลอก โฆษณาก็สิผ่าน
เหลือแต่ชั่วโมงตัวนะ
ผ่าน
เดี๋ยวสมองสมองมันยังบ่ขึ้นเด้เนาะยังบ่ได้เด้
เออ ชั่วโมงยังบ่ขึ้นอืม
อืม
และหลายๆคลิปพู้นแหละ อาศัยพี่น้องเพิ่นแหละเนาะ
ไปบ่ตั้งช่องอ่ะ
เบิ่งชมให้
ไอ้บอยเห็นแล้ว
อืม เรียบร้อยแล้ว
เออ น่ะนี่ของตัว
อืม
สองพันสี่ล่ะ
สี่
อืม มีแต่ท่า
น่ะสี่ชั่วโมงสองพันกว่าแล้วโอ้ย เอ้ยตั้งแต่ก็จะลืมมันติดตามช่องเฮาเด้
เออก็ติดตามอยู่
ฝาก เอฟ ซี อันโตนี่นะ
เออ
ช่องดังเพิ่น
ช่องดังเนาะ
กำลังพาแหน่กำลังอั่นพากย์เนาะพี่น้อง
ซื้อเฮาก็สิอัป ซื้อเฮาก็สิอัปเพิ่นได้อืม
เพิ่นกำลังหยอกกันเนาะ
เอาไผ
น้องเคย
คนดังกับคนดังกำลังหยอกกันเนาะพี่น้อง <laughs>
อันเอาอันซ้ายอมออกไปยังเลย
อืม
เอาทอดจ่อยสืบยัง
นี่สิเป็นหนทางเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เด้อช่องบ่าวนันเนาะพี่น้อง เปลี่ยนชื่อชื่อนี้แล้วพี่น้องเฮ็ดเป็นช่องบ่าวนันเนาะบาดนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่องบ่าวนันเฮ็ดช่อง เอาเป็นชื่อช่องบ่าวนันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องบาดนี้
เออบ่อย
สำหรับคลิปนี้เราก็สิ
บ่ได้ก็คือว่าถึงทาง
ลาเนาะพี่น้องสบายดี
บ่ได้